ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ โอ้โห เรียกว่าหายไปหลายสัปดาห์เลยส่วนหนึ่งครับ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับ ทำให้อัดคลิปไม่ได้ อัดไปแล้วเสียงหายไปบ้าง อัดไปครึ่งนึงเสียงหายคือแบบหงุดหงิดนะครับ ก็มีการไปเปลี่ยนเครื่องมือมาสักนิดนึงเนาะก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นครับ เช่นเคยครับ ก่อนจะไปเริ่มกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับ ส่วนคนที่กดแล้วเราอัปเดตกันเช่นเคยนะครับ โอ้โห ช่วงนี้นะครับข่าวเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกเบี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Demand Supply ใช่ไหมในตัวของสินค้าน้ำมันน้ำตาลนะครับ ปรับตัวแล้วก็มีการแบบ คุมนะครับ ควบคุมการซื้อขายด้วยทำให้โอ้โห หุ้นบางตัวเนี่ยวิ่งกันแบบปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดเลย มันก็ถือว่าทำกำไรได้ค่อนข้างพอสมควรนะครับกับช่วงนี้แล้วก็บวกกับส่วนหนึ่งครับมามองว่าแนวรับเนี่ยถึงจุดที่สำคัญแล้วนะครับน่าจะเป็นจุดในการทยอยเข้าซื้อได้แล้วสำหรับการที่จะเริ่มลงทุนครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มในส่วนของหุ้นการบ้านนะครับเราไปอัปเดตกันสักนิดนึงว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างนะครับที่เป็นข่าวในช่วงนี้ครับ ตัวแรกครับก็จะเป็นตัว RS นะครับเขาบอกว่า RS ถึงรอบ High Season อัดเม็ดเงินเข้าไปนะครับลงสื่อไปดูซิ RS เป็นยังไง โอ้โห RS บอก High Season ใช่ไหม ลองไปดูพวกแพนบงแพน B เนี่ย โอ้โห หนักนะครับเฮ้ย RS ตอบสนองครับ แล้วก็เป็นสัญญาณมาด้วยแบบนี้ เพื่อนๆก็คงรู้แล้วสินะ ว่าสิ่งที่เราจะทำนั่นคืออะไร นะครับ ก็หน้าที่ของพวกเรานะครับ สัญญาณกลับมาแบบชัดแบบนี้ นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะทำพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ ใส่แนวรับเข้าไป 13.8 ครับ เป็นแนวรับนะครับ Stop Loss ใช้ 13.4 แนวต้าน 15.1 มาร์คเพิ่มไปก่อน RS นะครับ ของมันต้องแบบ มีควบคู่กันไปอะเนาะ ไป ตัวต่อไปครับ East Water ครับจ่อเซนโอ้โห East Water ก่อนหน้านี้ครับ ผิดนัดชำระเอ่ยแล้วก็มีการแบบ เกี่ยวกับ เสียเปรียบนะครับ เกี่ยวกับการประมูลนะครับ เกี่ยวกับน้ำเนี่ยทำให้เจ็บไปค่อนข้างเยอะนะ EASTW East Water นะครับ แต่ก็เป็นหุ้นปันผลที่นักลงทุน VI หลายๆคนก็ชื่นชอบนะครับ แต่ว่าลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว อ๋อพอมาดูกับที่ทางแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่ชัดเจนนะ แล้วก็มี volume เข้ามาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แต่ถามว่า ตัวมาร์กเองเนี่ยจะเข้าเอา favorite เลยไหมสำหรับตัว East Water ก็ตอบได้เลยว่ายัง เพราะว่าในส่วนของ East Water เนี่ยมาร์กดู volume แล้วถ้าเพื่อนๆดูภายใน volume วันเนี้ย อ่ะ volume วันนี้ครับอยู่แค่หลักแสนนะครับสำหรับม้าเนี่ยม้าไม่ค่อยชอบนะครับกับหุ้นที่ volume แค่หลักแสนนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ลองวางแผนดูได้เนาะแนวรับก็ 4.22 ครับก็เล่นในกรอบนี้ดูนะครับตัวต่อไป SCB นะครับล้ำประยุกต์โอ้โห AI เอาล่ะ ประยุกต์ AI นะครับแต่ว่าตลาดล่มSCB อ่ะล่มมา 2-3 วันแล้วนะครับสแกนค่อนข้างยากพอสมควรสำหรับตัว SCB SCB ครับย่อตามที่กำหนดนั่นแหละเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่เนาะอีกอันนึงก็คืออัตราดอกเบี้ยนะครับที่ปรับตัวแต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเมื่อจบรอบนะครับกลุ่มโรงพยาบาลจะเป็นกลุ่มอันดับที่2นะครับในการที่จะกลับมาเนาะถ้าเทียบกับกลุ่มพลังงานที่น่าจะกลับมาก่อนนั่นเองดังนั้นเนี่ยตัวกลุ่มโรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาลกลุ่มธนาคารนะครับก็ลองดูได้แต่สำหรับม้าเนี่ยม้ามองว่ายังนะครับเพื่อนๆ JMT ตระกูล J นะครับโอ้ใช่แล้ว JMT เนี่ยเป็นตัวที่เข้าเซ็ตนะครับเซ็ต50เนาะโอ้พอเข้าเซ็ต50ปุ๊บมันถูกบังคับโดยกองทุนดังนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการกลับตัวหรือเปล่าไปดูหน่อยซินะครับสำหรับตัวนี้ มีการกลับตัวมาในกรอบแรกอาจจะเป็นช่วงที่ข่าวมานะครับก็ประมาณสิ้นเดือนใช่เลยสิ้นเดือนเนี่ยข่าวมานะครับแต่ตอนนี้ราคามีการย่อแต่สำหรับม้ามองว่าน่าจะได้เพื่อนๆแล้วก็อาจจะได้ขายด้วยในโซนประมาณ38 บาทนะครับสำหรับตัว JMT ใครสนใจก็เอาเข้า favorite ได้เลยสำหรับ JMT ครับ มีตัวไหนอีกUAC นะครับปี 67 เป้า 15% นะครับไฟฟ้าน้ำมันทำเงิน UAC ตัวนี้มาไม่รู้จักแฮะ อาจจะเพราะว่าไม่ค่อยได้เอาเข้า favorite เท่าไหร่ นะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะคือเอาเข้าเนี่ยจะดูพวก volume มันด้วยในการว่าแบบมัน peak แค่ไหนนะครับถ้า volume แบบนี้อาจจะไม่เล่นนะครับเพราะว่าค่อนข้างซึมแล้วก็น้อยใครที่สนใจลงทุนนะครับกับตัว UAC นะครับก็ยังสามารถลองเอาเข้าทำการบ้านได้นะครับสำหรับตัวนี้เพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของงบเนี่ยมีเห็นมีการขยับน่าจะ turnaround นะขึ้นมา2 quarter แล้วนะครับ โอเค ไปต่อเลยตัวต่อไป ADD นะครับเก็บเกี่ยวกำไรลงทุนปีหน้าตั้งเป้า500ล้านนะครับสำหรับตัว ADD เขาบอกว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยจะกลับมาใน quarter 2ปีหน้าเขามองกันอย่างนี้นะพวกนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับเขามองจากอะไรหนึ่งเลยเขามองจากตัวพันธบัตรครับ2อัตราดอกเบี้ยนะครับที่เริ่มเห็นและเริ่มเห็นทิศทางนะครับว่า มีการคงที่บวกกับทิศทางของต่างประเทศด้วยนะครับแต่ต้องบอกงี้ว่าเราไม่สามารถคาดการณ์ในส่วนของพวกวิกฤตต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงหรือทางอ้อมมาที่ประเทศไทยดังนั้นเนี่ยการที่เราวางแผนเนี่ยเราต้องดูในส่วนของหุ้นก่อน ว่าหุ้นที่เรามีนะครับที่เราจะถือจะเล่นจะอะไรก็ตามเนี่ย มันโดนกระทบขนาดไหน แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยนะครับที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากมายนักเนาะเพราะว่าตัวของประเทศเราเองเนี่ยก็สามารถ cover ในส่วนของประเทศได้ยกเว้นหุ้นเกี่ยวกับพวกส่งออกและก็ท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการตัวเลขนักท่องเที่ยว และต้องการเม็ดเงินที่จะเข้ามาเกื้อหนุนแต่ในส่วนของพวกของกินของใช้ของซื้อพวกนี้ก็ยังสามารถยืนได้ในตัวของเขาเองนั่นเองอ่ะพูดไปเยอะไปดู ADD สิ ADD นะครับเป็นอย่างไร AdTech นี่เหรอ โอ้โห ADD เรียกว่าย่อแบบจัดหนักจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มจริงนะครับลงมาแบบโอ้โห เรียกว่า volume peak เวอร์โหจากเท่าไหร่เนี่ยจาก30กว่าบาท คุณพระตอนนี้เหลือ6บาทแล้ว นะครับโอ้โหสำหรับ ADD นี่โหดจัดเลย พูดไปแล้วก็น่าสนใจแฮะอ่ะตัว ADB ครับถ้าถามว่าสนใจกรอบนี้ไหมก็ตอบได้เลยว่ายังเพราะว่า volume ยังไม่มานะครับไปดู RSI นะครับ RSI กับ MACD เนี่ยไม่มี volume peak เข้ามาเลยแบบนี้เล่นยากครับก็ลองหาตัวอื่นได้ในช่วงวิกฤตนี้ครับ ตัวต่อไปประพัฒนะครับเปิดโชว์รูมเวียดนามนะครับปักเป้า 500,000 ดอล 500,000 ดองหรือเปล่า 500,000 ดองหรือ 500,000 ดอลนะครับไปดูซิตัวประพัฒนะครับประพัฒ ปึ๊บตัวนี้ อุ้ยตัวประพัฒน่าสนใจแฮะ น่าสนใจนะครับน่าสนใจ ประพัฒตัวนี้มาขอเอาเข้า favorite ไว้นะครับในส่วนของประพัฒแล้วก็อาจจะเตรียมวางแผนเล่นในวันพรุ่งนี้ด้วยขอเพิ่มนิดนึง แป๊บหนึ่งนะครับประพัฒ เพิ่มให้เห็นสดๆเลยนะครับแสดงว่าสนใจ ตัวพัดครับแนวรับ 1.63 ครับ stop loss ใช้ 1.53 เนาะส่วนแนวต้าน 1.83 นั่นเองนะครับก็เล่นกันในกรอบนี้สามารถคิดว่าน่าจะเล่นได้เพราะว่า 1 คือเห็นจากการ test low แท่งนี้แล้ว นะครับก็น่าจะมีจังหวะให้เด้งแบบสั้นๆก็เล่นไปเลยครับโอเค หมดยัง D House นะครับข้อนหุ้นกู้ ให้ดู D House นิดนึงการออกลักษณะหุ้นกู้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้หุ้นกู้เนี่ยมีหลายตัวมากๆเลยแล้วก็บางตัวเนี่ยผิดนัดชำระด้วย ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะซื้อนะครับ หุ้นที่เขาจะออกหุ้นกู้เพื่อที่จะเอาเงินไป1คือชำระหนี้2คือไปลงทุนต่ออันเนี้ยเราต้องเช็คดีๆนะว่าตัวหุ้นกู้เนี่ย เรารับความเสี่ยงได้แค่ไหนถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้มาไม่แนะนำเลยกับการที่จะเข้าไปซื้อแล้วก็เก็งกำไรกับหุ้นลักษณะประมาณนี้นะครับที่มี story play แบบนี้เนาะ โอเค นะครับคราวนี้ครับวันนี้ตลาดหุ้นช่วงเช้าบวกเข้ามาเนี่ยมาได้มาขายหุ้นเอาตอนบ่าย2บ่าย3นี่แหละราคามันค่อนข้าง peak พอสมควร นะครับแล้วก็วันนี้ครับตลาดหุ้นมูลค่าการซื้อขาย 42,000 ล้านครับสถาบันติดลบ190เนาะส่วน บลจเนี่ยหรือว่าโบรกเกอร์นะครับบวกมาที่ 180 ส่วนต่างประเทศติดลบ 800 ครับในประเทศซื้อเข้ามา 800 อ่ะ ช่วง 1,400 เป็นจุดที่น่าสนใจทำไมถึงบอกว่าน่าสนใจ นะครับเราไปดู Fibo ก่อนนะครับ Fibo ก่อนหน้านี้ที่มาร์กตีถูกไหมแล้วมาจบรอบในตรงประมาณ 1,400 นะครับก็เลยตีขึ้นมาอีกรอบปรากฏว่าเอ้ยจุดนัยสำคัญของการรับ Fibo แท่งนี้มันอยู่ที่ 1,397 นะครับเป็นจุดที่คิดว่าจะมี turnaround กลับมาดังนั้นน่ะมีจริงๆนะครับอันนี้เป็นการคาดการณ์ตอนแรกสุดท้าย turn ที่จริง แนวรับถัดไปนะครับที่เราอยากให้เขาขึ้นไปยืนและ test เนี่ยก็คือ 1,437 แต่ก่อนที่จะไปถึง 1,437 มันจะมีจังหวะที่ย่อลงมาครับตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทยอยเข้าซื้อได้แล้วครับเพื่อนๆจุดนี้เป็นจุดทยอยเข้าซื้อนะครับสำหรับจุดเซตนั่นเอง คราวนี้ไปดูหุ้นการบ้านครับตัวแรกครับก็จะเป็นตัว Starflex เนาะตัวนี้เนี่ยลงมาพอสมควรครับแนวรับอยู่ที่ 3.3 ทำไมมาถึงสนใจตัว Starflex ครับก็บอกได้เลยว่าช่วงนี้หุ้นที่เอามาทำการบ้านจะไม่ดู Story Play ไม่ดูงบการเงินไม่ดูลักษณะธุรกิจสิ่งที่จะดูก็ดูแค่ตัวเงื่อนไขต่างๆ 1มี volume เข้าไหมถ้ามีโอเค 2 ดู RSI กับดู MACD นะครับมีการตัดพร้อมกับ volume หรือเปล่าถ้ามีโอเคเอามาเล่นนะครับเอามาเข้า favorite แล้วก็ลองดูทิศทางของลักษณะของหุ้นเนาะถ้ามันมีการย่อครับขึ้นแล้วมีการพักสุดท้ายกลับขึ้นไปยืนได้แบบนี้มาจะเอาเข้า favorite ได้เลยสำหรับตัว Starflex หรือว่าตัว FF แล้วก็ LEX ตัวนี้นะครับก็เอาเข้า favorite ได้เลย ตัวต่อไปจะเป็นตัว TCAP ครับตัวนี้ย่อเช่นเดียวกันนะครับจริงๆมาสนใจทำการบ้านมาตั้งแต่วันที่ 1 แล้ว นะครับก็เห็นมันมีการจังหวะย่อจังหวะขึ้นเอ้ยน่าจะลงได้เว้ยมันลงมาจริงๆครับที่ 48.5 Stop Loss อยู่ที่ 46.75 แนวต้าน 50.5 นั่นเองสำหรับตัวนี้ครับก็ย่อลงมาได้ค่อนข้างดีครับสำหรับตัวธนาชาตินั่นเองเนาะใครที่สนใจนะครับก็ลองลงทุนได้ครับตัวต่อไป PSL ครับตัวนี้แนวรับอยู่ที่ 8.25 ครับ Stop Loss ใช้ 7.85 แนวต้าน 9.05 ครับสำหรับตัว PSL ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น PSL WHA นะครับหรือตัว ARMA นะครับตัวอะไรอีก PRM พวกเนี้ยมันก็มีการฟื้นขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมแต่ตัว PSL มาว่ามันมีการย่อเป็นนัยสำคัญ มายืนในจุดที่เป็นแทบจะเป็นโลนะครับดังนั้นเนี่ยน่าสนใจในกรอบนี้มากๆครับใครที่มีกำลังลงทุนก็ลองดูเพิ่มเติมครับสำหรับตัว PSL ครับตัวต่อไป SAT ครับสมบูรณ์เรียกว่าย่อจัดหนักจัดเต็มนะครับมาพร้อมกับ volume ด้วยแนวรับ 17.3 ครับ Stop Loss ใช้ 17 แนวต้าน 18.0 18.5 ก็สามารถเล่นในกรอบนี้ได้เลยสำหรับตัวสมบูรณ์ครับถ้าหลุดก็ปล่อยไปแต่คิดว่าน่าจะหลุดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่างบออกมาไม่ค่อยสู้ดีครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับกับการเทรดแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจของมาครับผม ตัวต่อไปศุภาลัยครับแนวรับ 18 บาท จริงๆ วางแผนไว้ตั้งแต่วันที่ 30 นะครับก็อาจจะไม่ได้มาบอกเนาะแต่ว่าก็ซื้อเข้าไปแล้ว ก็เตรียมขายครับ 19.2 แนวรับ 18.1 ครับ stop loss อยู่ที่ 17.6 แนวต้านอยู่ที่ 19.2 แต่ว่าถ้ายืนได้เพื่อนๆก็ลงทุนต่อได้เลยครับศุภาลัยไปต่อแน่นอนครับ ตัวต่อมา PLANB RS บอกว่าอะไร แผนการทำสื่อพุ่งใช่ไหม PLANB เนี่ย ก็ Wall Monitor ของเรานะครับ น่าจะไปต่อได้ ถ้าเศรษฐกิจมันกลับมาทุกอย่างแบบโฆษณาอู้ฟู่นู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อครับ แนวรับอยู่ที่ 8 บาท stop loss อยู่ที่ 7.65 ส่วนแนวต้าน 8.95 นั่นเองสำหรับตัว PLANB ครับผม ตัวต่อมา Triple I ครับ แนวรับ 10.1 ถ้าลงมาต่ำ10 ตัวนี้จัดได้เลย แบบไม่ต้องคิดเยอะ stop loss 9.5 ครับ แนวต้าน 12 บาท รอสักพักเราน่าจะได้กำไรกับตัว Triple I ครับ ตอนนี้อยู่ในเกณฑ์น่าสนใจมาก ๆ ครับผม ตัวต่อมา CHG ตัวนี้เป็นตัวที่มาเข้าซื้อนะครับ แนวรับอยู่ที่ 3.8 08 3.08 3.10 รับได้หมดเลยในโซนนี้นะครับ ตัว CHG เนี่ยมาบอกตั้งแต่โซน ก่อนหน้าแล้วว่าถ้าต่ำกว่า 3 ตรงนี้อยู่ในจุดที่น่าสนใจ นะครับ ถ้าได้รับต่ำกว่า 3 เนี่ยเยี่ยมเลย ตอนนี้กลับมาแล้วครับ น่าจะมายืนใน 3.3 ได้ไม่ยากเนาะ แต่ว่ามองแนวต้านที่ 3.5 ได้เลยครับสำหรับตัว CHG ครับ RSI MACD พร้อมชัดเจน ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นตัว DOHOME แนวรับ 11 บาท Stop Loss นะครับใช้ 10.8 หรือว่า 10.5 ในกรอบนี้ก็ได้ ส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ 13 บาทครับสำหรับตัว DOHOME เนี่ยให้มองค่าเหล็กเป็นที่ตั้ง เพราะว่าตัว backlog ของสต็อกที่เป็นเหล็กเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ยังระบายออกไปไม่หมดเลย เนาะแต่ว่าในส่วนของตัวธุรกิจเนี่ยยังถือว่าตอบโจทย์นะ เท่าที่ไปเดินลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะ ในหลายๆ กลุ่มธุรกิจของเขานั่นเองครับ โอเค โอ้ยังมีอีกนะครับ ตัวต่อมา SCGP นั่นเอง หรือว่าตัว SCG Packaging เนาะ ตัวนี้แนวรับ 35.5 ครับ Stop Loss 33.5 แล้วก็แนวต้าน 42.25 ครับ โอ้โห เรียกว่า เฮ้ย มันมีแต่ตัวน่าสนใจแบบนี้ เราจะเอาตัวไหนดีล่ะกับการเทรด เพราะว่า หลายตัวที่แนะนำมา มันก็เป็นตัวที่แบบทรงน่าจะกลับมากันหมดเลยอะ่ะ เออ อ่ะ ตัว RS บอกไปแล้วเอาเข้า Favorite นะครับ อ่ะ คราวนี้ถ้าถามว่าสนใจตัวไหนนะครับ ก็ติ๊กให้เลยแล้วกัน นะครับ อันนี้ติ๊กให้เลย นะครับ อ่ะ ตัว PSL ครับ ศุภาลัยครับ Triple I G R CHG ครับ RS แล้วก็ประพัดนั่นเองนะครับสำหรับตัวที่สนใจบอกเร็วๆ เพื่อความซิ่งแบบนี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอไม่ยากเลยครับ กดไลค์หรือใครก็กดแชร์ แต่ว่าอยากให้กดไลค์มากกว่า เพราะว่ากดไลค์เนี่ยมันจะทำเปิดให้การมองเห็นของเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอของมาร์คครับ ก็หลังจากนี้ครับจะพยายามลงคลิปให้เรื่อยๆเนาะแต่อาจจะมาเป็นคลิปที่แบบสั้นผ่าน iPad บ้าง เพราะว่าเนื่องจากช่วงนี้คอมก็เก่าแล้ว เดี๋ยวกำลังหาวิธีแก้ไขกับมันอยู่ นะครับ โอเค หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับใน EP ต่อๆไป สวัสดีครับ